ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องสาริกาพัดถิ่นนะคะ วันนี้เราจะมาทำกล่องกระดาษทิชชู่ คลิปก่อนเราทำแบบกลมๆไปแล้วนะเจ้า แต่คลิปนี้เราจะทำแบบสี่เหลี่ยม เดี๋ยวมาติดตามกันชมกันด้วยนะเจ้าว่าจะออกมาสวยงามเหมือนกันก็เจ้า ติดตามชมได้นะเจ้า นี่เจ้า กล่องกระดาษนี่เจ้า เราจะเอาออกมาแยกออกมา
ไป
แยกออกมาเป็นชิ้น อืม ตัด
就是你个吃我。
อืม อันตราย ตัดออกมาแล้วเราจะตัดเป็นสี่เป็นสี่ส่วนแล้วเรามีผ้าเจ้า เราบ่ใจเราบ่ใจเจือกลม คลิปนี้เราจะใจผ้าเจ้า ใจเศษผ้า ออกมาจะสวยงามแบบไหน ไหน เนี่ยปังมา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 โซโจ้ไหม วันนี้จะมาแปลภาษาจีนเป็นภาษาไทยตัวเจ้า
我换衣服先啊，
ฮัลโหลนี่ฮาวเลยนี่ฮาว
给我换衣服先。
ยินยินนี่เจ้าได้ออกมาแล้วเขาก็มา ได้เป็นแผ่นมันแล้วเดี๋ยวเขาก็มาทำวัดขนาดว่าเขาจะเอาขนาดไหนเจ้าแล้วเขาตัดออกมาเป็นแผ่นเป็นแผ่นนะเจ้า เจ้า ตัดออกมาเป็นแผ่นเป็นแผ่น เอามาย่างให้พอเป็นแนวทางมาได้บัดได้เจ้ามันได้มาสอนอย่างนะเจ้าแค่เอามาทำมาทำให้พอมาได้เจ้าว่าทำแบบใดแบบใดเจ้า เป็นแนวทางเฉยๆเจ้า จ้า เราตัดออกมาเป็นสี่แผ่นแผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วเจ้า เดี๋ยวเราจะมาห่อด้วยผ้านี่เจ้า ห่อผ้า นี่ลูกสาวจะมาเจยตัวเอง ฮัลโหลสวัสดีค่ะกัน
สวัสดีค่ะ
อ่า ลูกสาวอู้ อู้จีนเจ้าจะจะฮัดทูสอนอู้ไทยได้นิดหน่อยเจ้าจะมามาแปลจีนเป็นไทยด้วยเจ้าอ่ะ 用这个 glue 了，用这个 glue，用这个 glue ก็คือใช้กาวแบบนี้ ใช้กาวแบบนี้
要按达达他很快干。
อ๋อโอเคละอ่ะ อ่ะเจ้า โอ้ยอ่ะมาม่าเจียวนี่กังชาย。
这个干了。
อ่ะเป่าจังเจือ เป่าเป่าไอ้เพี้ยนนะไอ้เพี้ยนนะอ่ะ
干了。
อ่ะ เขาบอกว่า ไม่ต้องทา แรงๆทาเบาๆมันแห้งเร็ว 你不要擦大力คือบอกไม่ต้องทาแรงๆเจ้า ประมาณนี้ก็ 那个给妈妈。
你要大大力一点才可以。
โอเค
如果你大大力，它会全部出来了。
อ่า เขาบอกว่าแม่ต้องทาแรงๆถ้าทาไม่แรงไม่ออกมา 嗯，不能 stop。เย้โทษค่ะ นี่เจ้าลูกสาวก็มาช่วยตัวเจ้านี่ลูกสาวช่วยหัดทำ นี่ว่างๆมาช่วยกันทำเลยเจ้า โอเคที่ละ อืม ได้เป็นแผ่นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราก็มา เดี๋ยวเราก็มาตัดแต่งแล้วก็มาต่อเป็นเป็น เป็นสี่เหลี่ยมเจ้า นี่เจ้าเดี๋ยวเราจะมาต่อเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ เดี๋ยวเราตัดแต่ตัดแต่งหิมงามๆเจ้านี่เจ้า
还有多一个，
นี่เจ้าอ่ะ
要剪掉这个。
อืม เจียนนะนี่เจียนให้เจียนนะอ่ะ เขาบอกเขา ตัดตัดตัดริมริมออกบอกว่าเอาเคล่านี่หุ้ยเจียนไหมหุ้ยเจียนไหมก็คือ ทำเป็นไหมตัดเป็นไหมเจียนก็คือตัดเจ้าตัด เจ้าได้เป็นแผ่นนี้แล้วเดี๋ยวเราใช้ปืนเกา ต่อเป็นสี่เหลี่ยมเจ้า ใช้ปืนเกาเจ้า ยังไม่แข็ง 不够高，不够烧啊，还没有啊。不够烧ก็คือยังไม่ร้อน
就等它用了先。
อ่า ถึงถ้ายงแล้วเซนนะ รอเขาละลายก่อน ลูกสาวบอก
不是先。
จำว่าได้ เดี๋ยวนะ
等它用了，等它用了先。
อ๋อ 跟他用了先。
等它用了先。
等他用了先，โอเค นี่จ้ามาได้กล่องสี่เหลี่ยมนี่แล้ว เราก็มาติดกาว ติดกาวนี่เจ้า ทำ ทำ ติดกาว ติดกาวห้อน เราจะทำฐานมันเจ้า ก้นมันเจ้า ตูดมัน ทำตูดมันเจ้า ตูดกล่อง ทำแบบง่ายๆเจ้า เสียดายกล่อง กล่องมัน ไม่ได้ใจแล้วก็เลยเอามาประดิษฐ์ประดอยเป็นหั่นเป็นนี่เจ้า เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำจั่นวางของเจ้า คลิปต่อไปจะทำจั่นวางของ แต่งเก้า แต่งแต่งถ้ากันเซียนนี่นี่เจียนนะ
剪。
เจียน这个这个这样子。
我用卡个剪。
嗯，这样。ติด ติดแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ใจคัตเตอร์ตัด ตัดเจ้า แบบนี้เจ้า แล้วขอบตัดนี้เราจะใจ อ่า ริบบิ้นสีฟ้าเจ้า ติด ติดแบบนี้เจ้า ตก ตกแต่งขอบ ตกแต่งขอบ ตกแต่งขอบนี่เจ้า แหม เดี๋ยวเรามารอพอตอนที่เสร็จแล้วกันนะเจ้า เดี๋ยวขอเวลาตัด นี่เจ้า เรียบร้อยแล้วนี่ นี่เราก็มาตกแต่งดอกเจ้า ดอกนี่ก็ เย็บด้วยมือเองเจ้า ใจผ้านี่แหละ เศษผ้านี่แหละ นี่ก็ ฝา ฝาปิดเขาจะปิดแบบนี้เจ้า ปิดเปิดแบบนี้ เดี๋ยวเขาจะมาทำการปิดเปิดนะเจ้า นี่เจ้า ตอนนี้ก็ตัวล็อก เป็นรูปกระดิ่งแดงๆน่าฮักน่าฮักเจ้า เอาทำเป็นตัวล็อก ล็อกกับตัดนี้เจ้า นี่เจ้า นี่ เราก็เริ่มติด ติดดอก ขอบนี่เราใจ ใจริบบิ้นผ้าเจ้านี่จ้ะ ใจติดขอบนี่จ้ะ นี่จ้ะ ข้างในนี่ เราก็ใจริบบิ้นผ้าติดตังใน ติดตังในแบบนี้ เวลาเปิดก็จะเปิดแบบนี้จ้ะเจ้า นี่จ้าเสร็จแล้วจ้า นี่ตัวเปิดเราจะใจ กระดุมแบบนี้จ้ะนี่เปิดแบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ ข้างในเราใจริบบิ้นริบบิ้นผ้าติด บ่ให้มันหลุดออกจากกันเจ้าเราเปิดใจแบบนี้ แล้วก็ล็อกแบบนี้เจ้า สวยงามกิ้งกิ้งกุ้งกุ้งเจ้าแฮนด์เมดเจ้า ดอกนี่ก็ใจผ้าเย็บเองเจ้าเย็บกับมือเจ้า นี่เจ้า เจ้า ใครจะไปทำตามก็ได้นะเจ้า อันนี้อาจจะบ่สวยงามทำไว้ใจเองเจ้า เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำชั้นวางของ จากกล่องนี่เจ้า กล่องนี้นักขนาดเลยเจ้านี่เจ้า ชั้นวางของจากลังกระดาษ อ่าใส่น้ำยาล้างไตของแฟนเจ้า มาหมดแล้วเขาก็เอามาทำเป็น อ่าประดิษฐ์ประดอยเป็นอันนั้นเป็นอันนี้เป็นของใจเล็กๆน้อยๆได้เจ้า โอเคเจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้กันนะเจ้าอ่ะ ฝากกดไลค์ อย่างอ่ะ
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด ซับสไครบ
กดซับสไครบ์
์ ตัวนะเจ้า
ด้วยนะเจ้า
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย